ร้าน Listman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ listmanshop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at listmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Listman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Listman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปิดบันทึกกิจกรรม ROV Day แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันเล่นยังไงทำแบบไหนนะครับกิจกรรมตอนนี้มาแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นนะครับผมไม่ให้การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็เหมือนเดิมเนาะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมานะก็ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกับผมเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับขอสัก หนึ่งพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับเมื่อตอนกลางวันนะครับได้ลงคลิปเกี่ยวกับสุ่ม skin ของ Laville S Dreamer ไปนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่จะดูข้อมูลนะครับผมนะหรือว่าการใช้งบต่างๆนะครับก็สามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมในกิจกรรมของ skin ฟรี ROV Day นะครับตอนแรกมันก็เข้ามาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแหละทุกคนแต่ว่าเหมือนตอนนั้นนะครับกิจกรรมมัน bug เนาะมันเข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ จี เอ็ม ได้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับ skin ฟรีร่วมฉลอง ROV Day ระยะเวลากิจกรรมนะครับผมนะมีตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับถึงวันที่สิบสามเดือนเจ็ดเท่านั้นนะครับผมนะกิจกรรมนี้เนาะน่าจะรับได้แค่เอ่อครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่สามารถเลือกรับได้นะครับว่าจะรับวันที่เจ็ดเลยวันนี้นะครับหรือจะไปรับวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบสามเนาะแต่ที่จริงอยากให้ทุกคนรับวันนี้นะครับเผื่อกิจกรรมมันท้ายๆมันบั๊กอีกนะฮะจะได้ไม่พลาด skin ฟรีนะครับโอเคกดเข้าไปครับผมนะโอเคครับผมนะพอกดเข้ามานะครับกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับร่วมฉลอง ROV Day เข้าร่วมเล่นกิจกรรม skin ฟรีร่วมฉลอง ROV Day พร้อมกับรางวัลสุดพิเศษนั่นเองนะครับดูกติกากันสักนิดนึงนะครับระยะเวลาเนาะตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมย้อนความทรงจำนะครับของคุณใน ROV ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นการบันทึกความทรงจำนะความทรงจำนะครับผมตลอดหนึ่งปีนั่นเองนะครับผมนะก็นี่นะครับพอชมเสร็จนะครับผมนะมันก็จะมีเปิดนะครับผมนะจนครบเนาะเพื่อรับกล่องปริศนา ROV Day ได้เลยนะครับรายละเอียดของรางวัลนะครับมีโอกาสได้รับจากกล่องปริศนา ROV Day ตรงนี้นะครับเราสามารถมาดูได้นะครับว่าเออมีอะไรบ้างนะครับกล่องฮีโร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ จะเปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่หนึ่งตัวที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีนี่นะครับเอลซูยันเอออะไรพวกนี้ทุกคนนะหากมีครบแล้วนะครับจะได้รับลูกแก้วนั่นเองนะครับผมนะโอ้ยกล่องนี้คือเราต้องมาลุ้นอีกใช่ไหมเนี่ยทุกคนว่าเราจะได้กล่องไหนนะครับตรงนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะเออต่อมานะครับกล่อง skin สุดโหด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้จะไปเปิดเพื่อลุ้นรับ skin หนึ่ง skin ที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็น skin อะไรวะเนี่ยฟูดมังกี้อ๋อน่าจะเป็น skin ระดับ limited นะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับผมกล่อง skin Legend หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะ skin ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะก็มีหลากหลาย skin นะครับแต่ว่าดูตัวนี้แล้วเนาะก็ยังไม่รู้นะครับว่ามี skin ไหนนะครับก็สำหรับใครที่แบบอยากดู skin ไหนเนาะก็เราไปดูชื่อก่อนเนาะเราลองมาดูนะครับว่าเออมี skin นั้นหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วก็กล่องที่สี่นะครับจะเป็นกล่อง skin limited หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็เปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่ง skin ที่ยังไม่มีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็น่าจะเป็น skin limited สีเขียวนะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนั่นเองนะครับถ้าเกิดมีครบหมดแล้วทุกอย่างนะครับผมนะจะได้เป็นเอ่อลูกแก้วแทนนั่นเองนะครับผมนะแต่คิดว่าก็น่าจะสุ่มได้นะแต่ว่าต้องไปลุ้นนะครับว่าจะได้กล่องแบบไหนนะครับผมนะโอเคเราก็กดเปิดบันทึกตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ไม่สามารถเข้าเลยกันในครั้งนี้อ้าว โอเคนะครับผมนะตอนนี้เนาะก็คาดว่ากิจกรรมนะครับก็น่าจะเข้ามาแบบรูปเต็มรูปแบบแล้วนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อรับ skin หรือฮีโร่ฟรีไปเลยนั่นเองนะครับผมนะก็มีหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผมนะโอเคครับผมนะกิจกรรมนี้นะก็อย่างที่ผมอัปเดตไปตอนแรกนะครับว่ามันจะมีกติกานะครับตอนนี้ จี เอ็ม เขาก็เขียนไว้นะว่ากิจกรรมเนี่ยมาตอนสามโมงนั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าสามโมงจริงหรือเปล่าเนาะแต่ที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็สามโมงเกือบจะสี่โมงแล้วนั่นเองนะครับโอเควิธีการนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเปิดบันทึกไปครับผมนี่มันก็จะมีการยอมรับนะครับก็กดยอมรับไปครับโอเคครับผมนะ จี เอ็ม เขาก็จะเขียนนะครับปีที่ผ่านมากับ ROV นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับที่ผ่านมานะครับมีฮีโร่เข้าร่วมสมรภูมิทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าตัวและมีการต่อสู้ทั้งหมดถึงโอ้โหสามร้อยกว่าเกมนะครับมามาร่วมฉลองความสำเร็จกันได้เลยนะครับจนตอนนี้นะครับ ROV มี skin รวมทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยสามสิบสี่ skin นะครับในวัน ROV Day สองพันยี่สิบสาม จะมีการแจก skin ใหม่ถึงสอง skin นะครับซึ่งจะเป็น skin ของฮีโร่อ้าวอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยัง bug อยู่นะ จี เอ็ม เขาน่าจะยังไม่เปิดนะ <laughs> สำหรับตรงนี้นะครับผมนะก็คิดว่าที่จริงคิดว่าน่าจะเป็น skin ของเอ่อซูก้านะครับผมแล้วก็ skin ของคีล่าเนาะที่ตอนนี้มีการหลุดออกมานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตพร้อมกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิด จี เอ็ม เขา spoil แบบนี้เนาะก็น่าจะมีสอง skin ตรงนี้นะครับที่คิดว่าจะแจกนั่นเองนะครับก็เราก็กดหน้าถัดไปแบบนี้ได้เลยนะครับนี่
skin พิเศษนะครับที่ออกแบบโดยผู้เล่นนะครับเต็มรูปแบบสมรภูมิแบบคิดสร้างสรรค์นะครับผมนะนี่ผู้ชายครอบครอง skin โดยเฉลี่ย แปดสิบแปด skin และเป็น skin ที่นิยมมากที่สุดคือก็จะมี skin แวนนะครับผมนะ skin ยอนมิดไนท์นะครับผมแล้วก็ skin ไวเลตนะครับสาวๆนะครับก็จะครอบครอง skin ของเทวนาถนะครับคิกซี่แล้วก็อลิสนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมแบบมองทะลุไม่ค่อยเห็นเนาะไม่รู้ว่ากิจกรรมมัน bug หรือว่าเน็ตผมไม่ดีนั่นเองนะครับก็กดหน้าต่อไปได้เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่สังหารเยอะที่สุดใน ROV นะครับก็ได้แก่แวนนั่นเองนะครับฮีโร่ที่ได้ เอ็ม วี พี มากที่สุดก็คือทีลี่เหรอเทอร์รี่นะครับผมนะฮีโร่ที่ชนะมากที่สุดก็จะเป็นอเลสเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ skin ที่ขายดีที่สุดสองอันดับแรกในร้านค้านะครับก็จะเป็น skin ของวูคองนะครับที่เป็น skin หุ่นยนต์นะครับแล้วก็ skin ของแวนนั่นเองนะครับ
ครับผมนะโอเคกดหน้าถัดไปได้เลยครับผมนี่พอมาถึงหน้านี้นะครับอันนี้ก็คือ ขอบคุณนะครับนะถึงชาว ROV ทุกท่านนะครับนะขอบคุณที่อยู่กับเรา ROV มาเสมอนะครับ เราขอมอบกล่องสุดพิเศษให้ชาว ROV นะครับ เพื่อฉลอง RoV Day เพราะคุณคือผู้เล่นคนสำคัญนะครับ โอ้โห เจมเขาก็ซึ้งเกิน โอเคครับผมนะเราจะได้กล่องตัวนี้มาเนาะไม่มีอะไรมากนะครับเราก็กดแบบนี้ไปครับผม เราไม่ต้องกดอะไรมั้งผมคิดว่าของรางวัลนะครับ น่าจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายแล้วนั่นเองนะครับพอเราเปิดกล่องจดหมายแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าของรางวัลนะครับ น่าจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวก็คงมานะครับ ผมมาแล้วนะครับ ผมนี่เห็นไหมอีเวนต์วันนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเปิดเพื่อลุ้นรับกล่องรางวัลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมี สาม กล่องด้วยกันนะครับผมนะเปิดผู้รับกล่องรางวัลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะมีเอ่อกล่อง skin limited หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กล่อง skin legend หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กล่อง skin สุดโหดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ากล่องฮีโร่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับนะซึ่งตรงนี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ limited หนึ่ง legend หนึ่ง สองสุดโหดหนึ่งฮีโร่หนึ่งแสดงว่ามีทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องมาลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้กล่องไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมได้กล่องฮีโร่เนี่ยก็จบเลยนะครับ เพราะว่าผมมีฮีโร่ครบทุกตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะก็ขอเป็นกล่อง skin ละกันนะครับ โอเค ไปกดพร้อมกันครับผม สาม สอง หนึ่ง ดูซิว่าผมจะได้อะไรครับ ขอร้องแหละอย่าเป็นฮีโร่เลย โอ้โห จี เอ็ม <laughs> โลกมันช่าง drop อะไรมาแบบนี้นะครับผมนะ ได้เป็นกล่องฮีโร่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เปิดไปผมก็รู้เลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับผมนะก็น่าจะได้เป็นอะไรนะที่เจมบอกก็คือลูกแก้วนั่นเองนะครับ โอ้โห อย่างเซ็งอันนี้รหัสหลักซะด้วยนะ โอเค ลูกแก้วมาสามลูกนะครับ มีฮีโร่ครบหมดแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมนะมันก็ถามว่าโอเคไหมนะครับสำหรับบางคนที่ยังมีของรางวัลไม่ครบทุกอย่างนะครับผมนะคิดว่าก็ค่อนข้างโอเคเนาะเพราะว่าอย่างน้อยนะครับมันก็ได้สุ่มไปแน่ๆครับใครอยากได้ฮีโร่ก็เป็นกล่องฮีโร่ไปนะครับส่วนใครนะครับที่แบบเอออยากได้กล่อง skin legend เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราได้กล่อง skin legend มานะครับผมนะเราก็จะไปลุ้น skin legend ภายในนั้นเลยนะครับหรือว่าใครที่ได้กล่องสุดโหดมาก็น่าจะเป็น skin ระดับ limited สีส้มสีม่วงอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าใครที่ได้ skin เออกล่อง skin limited เนาะอันนี้น่าจะได้เป็นกล่อง skin limited สีเขียวนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะใครสุ่มไปแล้วนะครับได้กล่องอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็มาคอมเมนต์นะครับอวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะจะได้เอามาอวดกันเนาะว่าเออใครได้กล่องอะไรไปบ้างนะครับส่วนใครนะครับที่ได้กล่องฮีโร่แล้วมีฮีโร่ครบทุกตัวแบบผมบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแม่โคตรโชคดีโคตรดวงดีเหลือเกินนะฮะ จี เอ็ม นะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.